ZeeU Gaming
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZeeU Gaming นะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาสอนทุกคนนะคะทำปกคลิป YouTube ง่ายๆ โดยใช้แค่มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นนะ คือแบบง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำปกคลิป YouTube กันเลยนะคะทุกคน พี่ก็แบบว่าจะใช้ 2 แอปนะคะ ก็คือแอป InShot แล้วก็ PicsArt นะคะ ในการทำหน้าปกคลิปเป็นประจำของพี่นะ ในช่องพี่นะ เราก็มาเริ่มกดที่แอป InShot กันเลยนะคะ เป็นคลิปแรก เป็นแอปแรกนะคะ คลิปแรกคืออะไรนะ <laughs> พูดผิดทุกคนต้องขออภัย กดที่คำว่ารูปภาพเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนนะคะเลือกรูปพื้นหลังนะ เป็นรูปพื้นหลังแบบที่เราต้องการจะทำหน้าปกคลิป ก็แบบว่าแล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ว่าจะเลือกแบบไหน ของพี่จะเลือกเป็นรูปดาวอันนี้เลยนะคะ และจากนั้นให้ทุกคนนะคะกดที่ 16/9 นะ ทุกคนอันนี้นะ ทุกคนเลือกอันนี้เลยนะคะ มันจะแบบว่าเป็นพอดีกับปกคลิป YouTube เลย แบบไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะ ก็คือแบบกดอันนี้ได้เลย แบบมันจะพอดีเป๊ะๆเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะขยายรูปนะ ให้แบบเต็มหน้าจอแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก่อนจากนั้นนะคะ ทุกคนก็กดบันทึกนะคะ เพื่อจะเอา พื้นหลังอันนี้ไปตกแต่งในแอป PicsArt อีกครั้งหนึ่งนะ
วันนี้ข้าและน้องสาวจะเข้าวังพร้อม
มันก็จะมีแบบโฆษณานะคะทุกคน เพราะว่าพี่ไม่ได้สมัครพรีเมียมแบบใช้ฟรีเลย ก็แบบต้องทนดูโฆษณาสักนิดนึงอะไรประมาณนี้ จากนั้นก็กดมาที่แอป PicsArt เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ แอปนี้เลย แอปนี้เลยทุกคน PicsArt อันนี้นะคะ จากนั้นก็กดที่รูปบวกข้างล่างนี้เลยนะคะ รูปบวกอันนี้เลยนะ สีม่วงๆ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ เลือกรูปพื้นหลังเมื่อกี้ที่เราได้ทำมานะ พอเลือกมานะคะทุกคน ก็ให้ทุกคนนะคะ เอามาตกแต่ง ของพี่ก็จะตกแต่งเป็นใช้ตัวละครในเกม Zepeto นะคะ แบบทุกคนอยากจะเอาอะไรมาตกแต่งก็ได้นะ แบบตามใจชอบเลย ของพี่จะเอาแบบเป็นตัวละครในเกม Zepeto มานะ เดี๋ยวขอหาสักนิดนึงนะคะทุกคน ขอหาแป๊บนึงนะ นี้ได้แล้ว เจอแล้ว นี่พี่ขอเอาเป็นน้องฮารุ อันนี้ตั้งชื่อน้องว่าฮารุนะคะ นี่ของพี่ก็แบบว่าจะตกแต่งใส่เงาอะไรแบบนี้ แต่ทุกคนจะตกแต่งยังไงก็ได้นะ แบบว่าตามใจตัวเองเลย ทุกคนแบบว่าต้องลอง มาทำดูนะ มาทำแอปนี้ดู พี่ว่ามันก็ทำง่ายอยู่นะ ใส่ขอบด้วย อุ้ยนี่น่ารักมากเลย ใส่ขอบใส่เงานะคะทุกคน จากนั้นนะคะแบบทุกคนอยากได้ของตกแต่งเพิ่มใช่ไหม ในตัวแอปก็คือมีนะ แค่กดที่คำว่าสติกเกอร์นะคะ จากนั้นก็ search อะไรก็ได้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษแบบที่เราต้องการแบบของพี่ก็จะแบบเป็น YouTube ละกันแบบตกแต่งของตกแต่งเป็น YouTube นี่ ของตกแต่งเป็น YouTube นะคะ แล้วก็เอามาตกแต่งเลยนี่ ก็จะใส่ลงไป เป็น YouTube นะคะ ก็จะต้องใช้แบบว่าเขาเรียกไงนะ จินตนาการของเรานิดนึงนะ ของพี่ก็แบบมั่วๆเลย <laughs> จินตนาการมั่วๆเลยนะคะทุกคน นี่ แล้วก็คำว่า YouTube มาด้วย ประมาณนี้ แล้วใส่ขอบใส่เงาหน่อยนิดนึงให้มันดูมีมิติค่ะ มีมิติหน่อยนี่ โอเค เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็กดบันทึกเลย ก็กดติ๊กถูกอันนี้นะคะทุกคน แล้วก็กดบันทึกตรงนี้เลย นี่ก็เสร็จแล้วนะ จากนั้นนะคะ พี่จะเอาแบบไป พิมพ์
กันเลือกนิสัยก็ต้องใจ
ตัวหนังสือนะคะ ตัวอักษรข้อความ เรียกว่าข้อความ เดี๋ยวนะทุกคน กดที่รูปภาพเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอารูปเมื่อกี้ที่เราไปตกแต่งมาใช่ไหม แล้วก็อย่าลืมปรับเป็น 16:9 ด้วยนะ อันนี้นะคะทุกคน เพื่อแบบว่าจะได้แบบเป็นหน้าปก YouTube แบบเป๊ะๆนะ เพราะว่าแอปเมื่อกี้นะคะ แอป PicsArt คือมันไม่มีฟอนต์สวยๆนะคะทุกคน พี่ก็เลยต้องเอามาใส่ฟอนต์ที่ในแอป InShot อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็พิมพ์ไปว่า สอนทำปกคลิป YouTube นี่นะคะ สอนทำปกคลิป YouTube แล้วก็ ง่ายๆ โดยใช้ มือถือ นี่แล้วก็ได้ข้อความมาแล้วนะคะ ทุกคนก็ปรับได้เลยแบบอยากให้มันแบบไปอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะ สอนทำปกคลิป YouTube ง่ายๆ โดยใช้มือถือนะคะ แบบง่ายมากๆจริงๆนะ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบที่พี่ทำอยู่เป็นประจำนะคะ ทุกคนก็สามารถทำตามได้นะ มันง่ายมากๆ นี่เสร็จแล้วนะคะทุกคน จากนั้นก็กดที่คำว่าบันทึกได้เลย กดที่บันทึกนะคะทุกคน โอเค โฆษณา มีโฆษณาตลอดเลยแอปนี้นะ จากนั้นนะคะแบบว่าถ้าเกิดเราจะเอา อะไรนะ รูปหน้าปกเราไปใส่ก็คือเราต้องมีแอปอันนี้นะคะ แอปอันนี้นะนี่YT Studio หรือ YouTube Studio นั่นเองนะคะ เราต้องมีแอปนี้ก่อนนะ เพื่อแบบว่าเราจะเอารูปหน้าปกไปใส่ได้นะคะ ก็คือมีมือถือเครื่องเดียวก็คือแบบทำได้หมดเลยเดี๋ยวนี้คือมันไม่ต้องทำในคอมแล้วนะ แล้วก็เลือกคลิปที่เราแบบจะใส่ใช่ไหมใส่รูปหน้าปก สมมุติพี่จะเอาอันนี้นะ เอาอันนี้นะ ก็กดไปที่รูปดินสอตรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่รูป edit <laughs> รูปดินสออีกครั้งหนึ่งพี่อาจจะพูดผิดพูดถูกหน่อยนะทุกคนแบบด้นสดเลยอะ แล้วก็กดไปที่รูปดินสออีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้นะ จากนั้นก็กดที่คำว่าเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ก็ให้เลือกรูปเมื่อกี้เลยที่เราทำมา อันนี้เสร็จแล้วจากนั้นก็กดที่คำว่าเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็กดบันทึกได้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะได้แบบรูปปก YouTube มาใช้แล้วก็แบบง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะ โอเค บ๊ายบายอีกรอบนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า